ติดฟิล์มโฟกัสไปแล้ว ทน ทาน ทัช ลื่นลื่น
บ้าจริงใครเอาล้อรถมาเล่นแถวนี้เนี่ย
เดี๋ยวเรามาดูวิธีและขั้นตอนการติดฟิล์มนะครับของ Focus สาม ดี ยู วี กันเลยนะครับ ไปดูกันเลย นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับทำความสะอาดหน้าจอก่อนนะครับผม เอาผ้าที่เขาอยู่ในกล่องครับทำความสะอาดหน้าจออย่างนี้นะครับ <coughs> เป็นขั้นตอนแรก ขั้นตอนที่สองนะครับ เป็นสติกเกอร์อย่างนี้นะฮะ แกะออกมานะครับ สับหน้าจอออกไป อย่างนี้นะครับทำทิ้งไป หลังจากนั้นนะครับทำการแรป ช่องนะครับ ตามช่องต่างๆนะครับ เพื่อให้กาวไม่เข้าในรูช่องต่างนะครับ แบบนี้ นิดนึงนะครับ <coughs> และในรูข้างล่างนะครับ จะอย่างนี้ดี โอเค นี่นะครับ ไปแล้วเดี๋ยวขออนุญาตเช็ดหนึ่งครั้ง โอเคนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ลงกาวได้เลยนะครับ เปิดฝากาวก่อน จากนั้นนะครับวิธีการเปิดกาวก็คือนะครับ หมุนที่ก้นตรงนี้นะครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับ ปริมาณตามกาวที่พอเหมาะนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปิดก้นให้แน่น โอเค จากนั้นเราก็ดึงฟิล์ม มาติดตั้งได้เลยนะครับ นี้ จากนั้นก็ให้เนื้อกาวนะครับไล่จนทั่วฟิล์มนะครับ จากขั้นตอนการติดฟิล์มไปเสร็จเมื่อกี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการอบแสง ยู วี ของฟิล์มนะครับ ผมก็เริ่มทำการเปิดเครื่องได้เลยนะครับ อ่ะนะ จากนั้นนะครับให้เอามือวางบังเซ็นเซอร์ไว้นิดนึงนะครับ เพื่อรีดเนื้อกาวออกจากตัวฟิล์มนะครับ เพื่อในการเซ็นเซอร์ ตัว เวลาสแกนจะได้ง่ายนะครับ อ่ะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการติดฟิล์มนะครับของโฟกัสนะครับเป็นรุ่นของ เอส สิบ Plus ตัวนี้นะครับชื่อรุ่นตัวฟิล์มว่า สาม ดี ยู วี Nano Glass นะครับผมตัวนี้เป็นของโฟกัสเลยนะครับก็สามารถนะครับสั่งซื้อกันได้ที่ร้าน เจ ไนน์ หรือเข้ามาติดที่ร้าน เจ ไนน์ ทุกสาขาได้นะครับผมแล้วก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ ไลน์ แอด เจ ไนน์ Phone และ Facebook เจ ไนน์ Phone นะครับวันนี้นะผมกับโฟกัสก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ